สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงกลุ่มในรถของ MPV นะครับหรือรถอเนกประสงค์ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ มีอีกค่ายหนึ่งครับที่ได้เข้ามาทำตลาดในบ้านเราแล้วได้รับความนิยมอีกค่ายหนึ่งนะครับ วันนี้จะพามาแนะนำให้พบกับรถ Kia Grand Carnival นะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณป๊อปนะครับ ซึ่งเป็นสมาชิกในช่องให้ผมมีโอกาสได้มารีวิวรถคันนี้สำหรับเจ้า Kia Grand Carnival เนี่ยนะครับเป็นรถที่อยู่ในกลุ่มรถอเนกประสงค์ขนาดกลางนะครับหรือว่า Mid Size MPV นะครับซึ่งเริ่มผลิตและจัดจำหน่ายมาตั้งแต่ปี 1998 จนถึงปัจจุบันนะครับ แต่ในฝั่งยุโรปนะครับหรือในตลาดต่างประเทศจะรู้จักในชื่อของเซโดนากับในบ้านเราเนี่ยครับมันถูกเข้ามาจำหน่ายโดยบริษัทยนตกิจนะครับตั้งแต่ปี 1998 จนถึงปัจจุบันนะครับมีมาทั้งหมด 3 เจนสำหรับเจนที่1นะครับก็คือโฉมตั้งแต่ปี 1998 จนถึงปี 2006 โฉมเนี้ยครับจะมีชื่อรหัสว่า KV2 เจนที่2นะครับตั้งแต่ปี 2006 จนถึง 2014 ก็คือเจ้าโฉมเจนเนี้ยมีชื่อรหัสว่า VQ สำหรับเจนที่ 3 อยู่ในช่วงของปี 2014 จนถึง 2020 และในปลายปีนี้นะครับก็จะมีเจนที่ 4 ปรากฏโฉมออกมา เพิ่มเติมนะครับสำหรับหลายๆ คนที่มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนระหว่างเจนที่ 1 กับเจนที่2นะฮะขออนุญาตชี้แจงอย่างนี้สำหรับเจนที่1เนี่ยนะครับตัวรหัส KV2 เนี่ยมันจะมีเครื่องนะครับอยู่ 2 ตัว ซึ่งเป็นเครื่องเบนซินขนาด 2.4 กับ 2.5 ซึ่งในตัว Minor Change เนี่ยจะเป็นเครื่องขนาด 2.4 ส่วนในเจนที่2นะครับชื่อรหัส VQ จะเป็นเครื่องดีเซลขนาด 2.9 ลิตร มาดูเครื่องยนต์กัน สำหรับเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.9 ลิตร CRDI นะครับ VGT ให้กำลังทั้งหมดนะ160 แรงม้า ให้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เท่าที่ผมจำได้เนี่ยเครื่องตัวนี้มันจะมีทั้งหมด 2 ฝานะครับ จะมีอีกฝาหนึ่งที่ตรงนี้ครับ มันจะเป็นสีเงิน และตรงนี้ครับมันจะเขียนคำว่า CRDI 16 วาล์ว มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน สำหรับยางเดิมติดรถนะครับจะมีขนาด 25565R17 นะครับอันนี้คือแม็กเดิมเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ เป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้านะครับมาดูภายในกันก่อนอื่นให้ดูกุญแจแท้กับรีโมทก่อน ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ล็อกปลดล็อกฝาท้าย สไลด์ด้านซ้ายสไลด์ด้านขวาแล้วก็ alarm อย่างแรกนะครับก่อนที่จะเข้ารถเนี่ยอยากให้ดูนี่ครับก็คือประตูเนี่ยครับมันบานใหญ่มากนะครับแต่ว่าก็สามารถเปิดได้กว้างมากเช่นกันนะครับเกือบจะ90 องศาเลยทำให้การขึ้นรถเนี่ยสะดวก เริ่มจากประตูฝั่งที่นั่งคนขับนะครับ มีไฟส่องทางนะครับ หรือ Welcome Light ถัดมานะครับที่เปิดฝาถังน้ำมัน สวิตช์กระจกหูช้างด้านซ้ายและด้านขวา สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง 4 บาน central lock ล็อกกระจก ที่พับกระจกนะครับ แล้วก็ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา เบาะที่นั่งเป็นแบบปรับมือนะครับ แต่ที่ผมชอบก็คือ ที่ปรับเบาะเนี่ย มันอันใหญ่ดีครับ จับถนัดมือ เบรกมือนะครับ เป็นแบบเหยียบ เวลาปลดครับ ก็ดึง ที่เปิดฝากระโปรง จากซ้ายไปขวาครับ สวิตช์ไฟประตู แล้วก็ไฟที่หน้าปัด ถัดขึ้นมาช่องแอร์ขนาดใหญ่ พวงมาลัยเป็นแบบ 4 ก้านนะครับ อันนี้ไปหุ้มหนังมาละ อันนี้ไปหุ้มเพิ่มเติมมานะ ก้านที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ทางด้านซ้าย ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ด้านขวา หน้าปัดนะครับจะแบ่งเป็น 3 จอหลักๆ จากซ้ายไปขวารอบนะครับ แล้วก็ความเร็วไมล์สูงสุดได้ 200 ขวาสุดเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันนะครับ แล้วก็ความร้อน แดชบอร์ดโดยรวมนะครับ ผมมองว่าโอเคครับ สวยนะครับ แล้วก็ดูดีด้วย แต่ว่าอย่างที่บอกครับ วัสดุเนี่ยมันจะก๊อบแก๊บหน่อยนะครับ เพราะยุคนั้นเนี่ยชอบเน้นใช้วัสดุรีไซเคิลนะฮะคอนโซลกลางนะครับ ด้านบนจะเป็นนาฬิกาดิจิตอล ถัดลงมาจะเป็นวิทยุนะฮะ อันนี้ขอผ่านนะเพราะเปลี่ยนไปแล้ว ด้านข้างวิทยุนะครับ จะขนาบด้วยช่องแอร์ขนาดใหญ่ซ้ายขวา สำหรับระบบแอร์รถคันนี้นะครับ จะเป็นแบบออโต้ สามารถควบคุมอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้ ถัดมาด้านล่าง ช่องใส่ของ มีช่อง DC Outlet มาให้ 1 ช่องนะครับ แล้วก็ที่จุดบุหรี่มาให้อีก 1 ช่องสำหรับตรงนี้จะเป็นที่เขี่ยบุหรี่ เกียร์จะเป็นแบบอัตโนมัติ 5 สปีด โดยส่วนตัวผมจะชอบเกียร์ที่อยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ผมมองว่าเวลาอยู่ตรงคอนโซลกลางด้านหน้าเนี่ย เวลาใช้งานค่อนข้างสะดวกดี ด้านล่างนะครับ จะเป็นที่วางแก้ว สามารถใส่แก้วเยติได้นะครับ แล้วก็จะมีช่องที่ใส่เศษเหรียญอยู่ตรงกลาง สามารถวางแก้วเยติพร้อมกันทีเดียว 2 แก้วได้เลยครับ ถัดลงไปในด้านล่างนะครับ จะเป็นช่องเก๊ใส่ของขนาดใหญ่ เก๊ใส่ของครับขนาดใหญ่ มีให้ 2 ช่องครับ ตัวเก๊ด้านล่างเนี่ยพอเปิดมาแล้วก็จะมีช่องเก็บของกระจุกกระจิกอีก อันนี้มันเหมาะไว้สำหรับทำเป็นรถเดินทางจริงๆครับ ช่องใส่ของเยอะมาก จุดเด่นของรถคันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่มันเป็น walk through นะครับ สามารถเดินจากแถว1เนี่ยไปจนถึงแถวที่ 4 ได้ทั่วทั้งรถเลย สิ่งที่ผมชอบที่สุดของรถคันนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันสามารถวางแก้วเยติ ได้ ทุกที่นะครับ วางได้หมดเลยนะครับแล้วก็ยังมีฟังก์ชันเพิ่มอีก นี่ครับ เพิ่มพื้นที่ถาดสำหรับวางของได้ กระจกนะครับเป็นแบบ ตัดแสงนะครับโดยใช้มือปรับม่านบังแดดขนาดกำลังดีนะครับ นี่ แล้วก็มีกระจกสองหน้าทั้งสองบาน เปิดมาจะมีไฟ ฝั่งที่นั่งคนขับนะครับจะมีช่อง ไว้สำหรับเก็บแว่นด้วย ไฟสำหรับส่องแผนที่ครับ ถัดมา อันนี้เป็นกระจกที่เราเอาไว้ดูภายในห้องโดยสารนะครับเวลาจะพูดคุยกับเด็กนะครับหรือว่าสื่อสารกับคนในห้องโดยสารเราจะได้เห็นได้นะครับ มันสามารถปรับโยกได้ด้วยนะครับ ปรับมุมมองได้ ไล่จากซ้ายไปขวานะครับ เปิดประตูสไลด์ด้านซ้ายด้านขวาเปิดปิดประตูฝาท้ายนะครับปุ่มสุดท้ายเป็นปุ่ม power ตัดการทำงานระบบไฟฟ้าประตูสไลด์ซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังทั้งหมดเบาะนะครับ เอาเฉพาะแถวหน้าก่อนเนี่ยนั่งดีมากครับถึงแม้ว่า ผมจะเป็นคนไม่ชอบดีไซน์เบาะที่เย็บร่องกลางเลย แต่ว่ากับคันนี้ครับนั่งดีที่เท้าแขนนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่ดีครับ เวลาใช้งานจริงเนี่ยขับดีมาก ตำแหน่งคนขับคันนี้ผมยอมนะครับว่าเจ๋งจริงๆข้อควรระวังสำหรับคนที่ใช้รถประตูสไลด์เนี่ยฮะ เวลาเติมน้ำมันครับอันนี้ที่ควรระวังถ้าเปิดเติมน้ำมันอยู่แล้วเปิดประตูสไลด์ออกมาประตูมันจะชนครับ ความเสียหายอยู่ที่เราเพราะฉะนั้นอันนี้ครับต้องระมัดระวังดีๆประตูแถว2นะครับตัว Grand Carnival จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้ง2บาน วิธีเปิดก็คือดึง1ครั้งนะครับแล้วก็วิธีปิดก็คือดึง1ครั้งเช่นกัน คนที่จะเข้าออกรถนะครับสวิตช์ปุ่มเปิดประตูมันจะอยู่ด้านนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับอันนี้เป็นสวิตช์กระจกไฟฟ้า เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเบาะแถว2ฮะ โดยส่วนตัวเนี่ยกัปตันซีทผมว่าตัวนี้ ไม่โอสำหรับผมเท่าไหร่เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่านั่งครับมันสู้ตัวแถวแรกไม่ได้แล้วก็ มันจมครับ เวลานั่งถ้าเกิดว่าเราปรับพนักพิงนะครับให้เป็นแนวตั้งอย่างนี้ครับ ก้นมันจะลงไปลึกเลยแต่ถ้าเวลาเราเอียงโดยตัวตำแหน่งครับ ต้องเอียงเบาะอย่างเงี้ยครับถึงจะนั่งสบายขึ้น legroom พื้นที่เหลือเฟือครับมีอยู่ประมาณ2กำปั้นเลย headroom นะครับเยอะมากนะครับ ฝ่ามือกว่าๆเลยครับ มันถึงเป็นรถที่นั่งและโปร่งโล่งสบายถัดมานะครับอันนี้เบาะที่นั่ง หลังคนขับจะมี โต๊ะด้วยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยโช้คมันเสื่อมแล้ว ตรงนี้ไม่สามารถวางได้นะครับเล็กกว่าแต่ที่ประตูด้านข้างสามารถใส่วางได้นะครับ สำหรับเบาะที่นั่งตำแหน่งที่ 5 นะครับ ไม่ดีเลย แข็ง แล้วก็เบาะก็สั้น นั่งไม่สบาย ที่ดีสุดของตำแหน่งนี้ก็คือสามารถเหยียดขาได้นะครับ เพราะว่าตัวเบาะมันสั้นนั่งไม่ได้ไม่เต็มก้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพนักพิงมันสั้น แล้วก็ไม่มีหมอนรองศีรษะ ถ้าเกิดใครที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับ คุณจะต้องย่องโยกเยกไปตลอดทาง จริงๆแล้ว มันควรจะมีไว้ใช้สำหรับเป็นที่ พักแขนมากกว่าครับ เอาไว้ใช้วางของนะครับ กับใส่แก้วเยตินะครับได้ หรืออีกอย่างหนึ่ง นะครับ เอาขึ้นเพื่อจะได้ walk through ได้ครับ วิธีการเลื่อนเบาะแถวที่2นะครับ ไปต่อกันที่แถว3ครับ ที่นั่งเบาะแถว3มันจะสบายน้อยกว่าเบาะแถว2เพราะว่า มันจะติดซุ้มล้อครับทำให้ที่นั่งมันแคบลง แต่ว่ามันก็ไม่ได้นั่งแย่ซะจนอึดอัดนะครับก็ถือว่านั่งได้ดีอยู่พอสมควรนะครับใช้งานได้ Leg room นะครับจะมีอยู่ประมาณกำปั้นกว่าๆนะครับ Head room นะครับ มีอยู่ประมาณนี้ประมาณ1กำปั้นซึ่งถ้าเทียบกับแถว2แล้วเนี่ยแถว3พื้นที่ leg room กับ head room อ่ะจะน้อยกว่านะครับแต่ว่า ตามสไตล์ของรถที่แบบเป็นรถอเนกประสงค์นะครับที่ผมชอบบอกว่า เวลาเบาะที่นั่งครับเขาจะดีไซน์มาให้มันเป็น step มันเลยทำให้ดูไม่อึดอัด ฟังก์ชันการใช้งานที่เบาะแถว3นะครับ จะมีเก๊ใส่ของนะครับแล้วก็ช่องวางแก้วนะครับฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับ สามารถวางแก้วเยติได้อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้เสริมที่เปิดกระจกหูช้างระบายอากาศฝั่งทางด้านขวามือก็จะมีที่วางแก้ว2ที่ สามารถใส่เยติได้ทั้งคู่นะครับ และจะมีสวิตช์ที่เปิดกระจกหูช้างให้ด้วย จุดด้อยอีกอย่างหนึ่งนะครับของเจ้า Grand Carnival นะครับก็คือในเรื่องของเบาะตำแหน่งที่7นะฮะคือมันดันกลายเป็นเบาะเสริมครับตัวนี้ นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วผมมองว่าตำแหน่งที่มันควรจะต้องถูกต้องเนี่ยก็คือมันควรน่าจะ walk through ตั้งแต่ตรงกลางนะฮะตั้งแต่แถว2ไปจนถึงแถวที่4แต่ว่า Kia Carnival ดันเลือกที่จะเอาเบาะตำแหน่งที่7นะครับ เป็นเบาะเสริมแทน คนที่นั่งตำแหน่งที่8เนี่ย ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยครับยกเว้นกับที่เหยียดขา ตำแหน่งของคนที่นั่งฝั่งทางด้านซ้ายสุดเนี่ย ถามว่าจะมาใช้ที่เท้าแขนก็ไม่ได้ถ้าเกิดว่าตำแหน่งตรงนี้ครับ เป็นเบาะลักษณะปกตินะครับเหมือนมันจะเป็นเหมือนกับ กัปตันซีท แถวที่3เลยนะครับซึ่ง คอนโซลตรงกลางคุณสามารถเท้าแขนได้ สามารถวางของวางแก้วน้ำได้ อันนี้มันเลยทำให้ความอเนกประสงค์มันหายไป ระบบแอร์ของแถว 2 กับแถว 3 นะครับ จะมีสวิตช์ควบคุมอยู่ที่ เบาะแถว2นะฮะ จากซ้ายไปขวานะครับ พัดลมครับ โหมดการทำงานนะครับ แล้วก็ อุณหภูมิครับความเย็นเป็นแบบแอร์ราวนะครับ ช่องแอร์ลงมาจากด้านบนนะครับ ช่องแอร์มีขนาดใหญ่ มีไฟสำหรับห้องโดยสารอยู่ตรงกลาง ทั้งเบาะแถว 2 กับแถว 3 จะเป็นลักษณะตำแหน่งเดียวกันนะครับ มาดูห้องเก็บสัมภาระและก็เบาะแถวที่ 4 กันครับ วิธีการเข้านะครับ ก็จะมีที่กุญแจรีโมท สวิตช์ในห้องโดยสาร แล้วก็ ที่เปิดฝาท้ายครับ พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระจะ เป็นทรงเหลี่ยมหรือว่าทรงกล่องอย่างที่ผมชอบ ด้วยความกว้างของตัวรถนะครับเนี่ยเวลาผมเข้ามานั่งเนี่ยเหยียดขาได้ตึงพอดีเลยนะครับสำหรับคันนี้ครับมันเป็นรถอเนกประสงค์ก็จริง แต่ว่ามันไม่ใช่ 11 ที่นั่งนะครับ เพราะว่า ตรงเนี้ยที่ผมนั่งอยู่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ของเบาะ แถวที่ 4 ซึ่งในความเป็นจริงนะครับมันไม่ได้ใช้นะครับ อย่างของรถคุณป๊อปเองเหมือนกันเนี่ยเขาก็ถอดเบาะที่ 4 ออก เก็บไว้ที่บ้านเพื่อ เอาพื้นที่เนี่ยไว้เป็นห้องเก็บสัมภาระ และถ้าต้องการ เพิ่มพื้นที่ของห้องเก็บสัมภาระ เราก็สามารถใช้วิธีพับเบาะนะครับ และเลื่อนเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้นะครับ คราวนี้คุณก็จะได้พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระเพิ่มขึ้น จากที่ดูด้วยสายตานะครับ กะคร่าวๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีอยู่ประมาณ 650 ถึง 750 ลิตรเลย ที่เก็บเครื่องมือจะอยู่ด้านซ้ายของตัวรถครับ ด้านท้ายจะมีช่อง DC outlet ไว้ให้อีกหนึ่งช่อง สำหรับที่ฝาท้ายจะมีไฟสำหรับไว้ส่องห้องสัมภาระให้ด้วยครับ เวลาที่เราต้องการจะปิดรถนี่มันจะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้ สำหรับใครที่จะหารถมือสองมาใช้นะครับ ดูนะว่ามันต้องมี label อะไรบ้าง label ตรงเสา B label ตรงฝั่งที่นั่งคนขับครับ label ที่ฝาท้ายครับ กระจกทุกบานนะครับ จะต้องเป็น Korea Auto Glass คู่เปรียบนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยชอบจะเอา Toyota Wish กับ Honda Odyssey ไปเปรียบ แต่โดยส่วนตัวนะครับ ผมมองว่าเขาดูที่ราคานะครับ เพราะว่าเจ้าตัว Grand Carnival เนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นรถ 11 ที่นั่ง ถ้าสำหรับผมตัวที่จะเหมาะเป็นคู่เปรียบของมันมากที่สุดเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือ Hyundai H1 ตัวที่ 2 ก็คือ Toyota Alphard ส่วนตัวที่ 3 มาจากประเทศเดียวกันก็คือเจ้า Ssangyong นะครับตัว SV 270 หรือว่าเขาเรียกกันทั่วไปว่า Ssangyong Stavic ซึ่งเป็นรถ 11 ที่นั่งเหมือนกันสำหรับอัตราสิ้นเปลืองนะครับ เจ้าตัว Grand Carnival ตัวนี้ในเมืองเนี่ยได้อยู่ 9-10 โลลิตรนะครับ นอกเมืองได้ที่ 12-13 โลลิตรสำหรับข้อดีนะครับ ข้อแรกเนี่ยมันเป็นรถ 11 ที่นั่งครับ ถ้าเราไม่ได้มองรูปลักษณ์มันภายนอกเนี่ย มันคือรถตู้เราดีๆนี่เอง แต่ว่า มันนั่งสบายกว่าโอโถงกว่าครับ บางคนเนี่ยอาจจะเอาไปใช้ทำลิมูซีนได้เลย ข้อที่ 2 ครับ ภายในห้องโดยสารนั่งสบายมากนะครับ ที่นั่งมีทั้งหมด 4 แถวนะครับ เป็นแบบ 2 3 3 3 นะครับ เท่ากับ 11 ที่นั่ง ข้อที่ 3 ออปชันกับฟังก์ชันครบนะครับ เพียบพร้อมทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของระบบแอร์ก็ดีนะครับ หรือว่าที่พักแขนหมอนรองศีรษะ ผมถือว่า Grand Carnival ให้มาครบแล้วก็เต็มครับ ข้อที่ 4 ครับ ระบบแอร์นะครับ มีทั้งหมด 3 แถว เป็นแอร์ราว เย็นนะครับ ทั่วทั้งคัน ข้อที่ 5 นะครับ ประตูบานหลังนะครับ บานท้ายเป็นระบบไฟฟ้านะครับ หลายคนชอบแต่โดยส่วนตัวผมเฉยๆ เพราะว่าโดยปกติผมจะเป็นคนไม่ชอบประตูไฟฟ้าอยู่แล้วสำหรับข้อเสียนะครับ ข้อที่1เนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของระบบเกียร์ เจ้าตัว Grand Carnival เนี่ยจะต้อง overhaul เกียร์นะครับ ทุกๆ 200,000 กิโลนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 30,000 ถึง 35,000 บาท ข้อที่ 2 เรื่องสายพาน timing ตัวสายพาน timing อะครับมันจะมีอายุการใช้งานน้อยกว่ารถญี่ปุ่นทั่วไปนะครับ อย่างเจ้าคันนี้มันจะมีอายุการใช้งานต้องเปลี่ยนทุกๆ 60,000 กิโล ข้อที่ 3 เกี่ยวกับเรื่องระบบความร้อนครับ น้ำหายท่อผุ เนี่ยครับเป็นเรื่องที่ต้องคอยตรวจเช็คตรวจสอบอยู่ตลอดเวลา ข้อที่ 4 ครับ วัสดุภายในนะครับ ยุคนั้นเป็นยุคของช่วงวัสดุรีไซเคิลนะครับ คันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับ ตัวคอนโซลเนี่ยลื้อมากๆ กรอบแตกง่ายกรอบแกรบ ข้อที่ 5 เบาะแถวที่ 4 โดยส่วนตัวมันนั่งได้ไม่จริงครับ นั่งแล้วเนี่ยคือเข่าชิดเข่าติดนะขนาดเด็กเนี่ยผมว่าก็ยังนั่งไม่ได้ มันมีไว้เพื่อเป็นเงื่อนไขในการเสียภาษีเท่านั้น ข้อที่ 6 ครับ มันควรจะต้องเป็นรถที่ใช้อู่เฉพาะอย่างเมื่อก่อนผมเคยใช้เหมือนกันนะครับ ผมใช้เกียร์สปอร์ตเทนนะผมก็ใช้เข้าที่อู่ช่างยุทธที่รังสิตนะครับแล้วว่าอู่สัญญานะครับ เดี๋ยวผมจะ list รายชื่อของอู่นะครับไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ ข้อที่ 7 ครับ อันนี้ให้ไว้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับใครที่จะไปหารถรุ่นนี้มาเล่น ผมแนะนำว่าให้นึกไว้อยู่เสมอนะครับ ว่ารถรุ่นนี้นะครับมันจะต้องมีเบาะ 4 แถวนะครับ ไม่ใช่มีแค่ 3 แถว เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคุณไปซื้อมาแล้ว แล้วเวลาคุณเอาไปตรวจสภาพมันจะไม่ผ่าน และ เวลาที่คุณจะไปหาซื้อเบาะแถว 4 มาใช้เนี่ย ราคามันจะแพงมากสำหรับราคาครับ ถ้าพูดถึงเจนนี้ราคามันจะอยู่ที่ตอนนี้อย่างที่ผมเจอนะอยู่ประมาณที่ 200,000 กลางๆนะครับจนถึง 300,000 ปลายเลย ขึ้นอยู่กับปีนะครับ สภาพ นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ภายในว่าครบหรือไม่ครบ Grand Carnival นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมว่าเล่นได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับที่มีความต้องการรถที่ เป็นรถอเนกประสงค์นะครับขนาด 11 ที่นั่ง ผมมองว่าตอนนี้ด้วยราคาเนี่ยเขาแทบไม่มีคู่แข่งเลย และได้เครื่องดีเซลด้วย อันนี้คือจุดที่น่าสนใจครับ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่คุณควรจะต้องทำการบ้านก่อนจะไปเลือกซื้อมันเนี่ย ก็คือในเรื่องของอู่เฉพาะ ควรจะต้องหาอู่เฉพาะสำรองไว้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ body part หรือว่า เรื่องทางเทคนิคบางส่วน แนะนำว่าต้องมีอู่เฉพาะไว้ด้วย ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ สำหรับ Grand Carnival VQ ครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันเป็นรถน่าเล่นนะครับ ช่วงล่างเครื่องยนต์นะฮะ พวงมาลัยครับ ถ้าเทียบกับของเดิมเนี่ย แคบกว่า นะครับวงแคบกว่าเดิมนะครับ ถ้าเทียบกับตัว KV2 มีความคล่องตัวครับ ถึงแม้ว่ารถมันจะยาวก็ตาม สำหรับผมนะครับ ถ้าใครจะเล่นรถคันนี้ แค่ หาอู่นะครับ เฉพาะทางที่ไว้ใจได้นะครับ ไว้ คอย support เนี่ย ผมมองว่าจบแล้วครับ ใช้งานได้ดีเลย นะ ช่วงล่างนะครับ set up มาอย่างที่ผมคุยกับคุณป๊อปเนี่ย คุณป๊อปบอกว่าถ้าเทียบกับ G1 ที่แกเคยใช้เนี่ย แกบอกว่ามันนุ่มและมันโยนมากกว่านะครับ ถ้าตัว G1 ช่วงล่างจะแน่นกว่า แต่ว่าตัว G2 นะครับ ข้อได้เปรียบของมันก็คือ เครื่องครับพอเครื่องมันเป็นเครื่องดีเซลนะครับ ความจุกจิกมันจะหายไปเยอะ ถ้าใครหลายๆคนที่เคยจับ Gen 1 มาก่อนจะรู้แล้วก็เข็ดขยาดอยู่พอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของ ความจุกจิกของมันครับสำหรับเครื่อง V6 ทั้งตัว 2.5 แล้วก็ 2.4 แต่สำหรับผมนะครับ อันนี้ขอแนะนำเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ มีหลายๆคนนะครับ ชอบเอาไปเปลี่ยนเครื่องนะครับ ถ้าเปลี่ยนเครื่องสำหรับผมเนี่ยที่ดูแล้วว่ามันจบก็คือเป็นเครื่องของตระกูล MZ อะครับ 1 MZ ก็จะเป็นเครื่องที่อยู่ในตัว Harrier นะอยู่ในตัว Alphard นะครับ Estima Lexus อีกตัวหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นโมเดล GS ครับ น่าจะเป็นตัว GS 300เนี่ยฮะ พวกนี้ครับเอามาใช้แทนได้นะครับ แล้วก็ เนื่องจากว่าแรงม้าถ้าจำไม่ผิดนะฮะตัวนั้นจะแรงม้าจะน่าจะอยู่ประมาณ 200 ถึง 220 มันก็จะมีแรงม้าอยู่พอสมควรนะครับ ที่ลาก body ตัวนี้ไปได้ นะฮะแต่ว่า อยากจะเน้นอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าซื้อนะครับตอนนี้อย่างหนึ่งเนี่ยที่อยากจะให้ติงไว้นิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมจากประสบการณ์ที่เจอมานะครับ โดยเฉพาะ Gen 1 รถไม่ค่อยจบครับ เวลาที่เราซื้อเต็นท์ปกติทั่วไปนะฮะ โดยส่วนตัวผมแนะนำให้ซื้อกับอู่เฉพาะทางนะครับ หรือว่าถ้าคุณอยากได้ตัวที่มันวางเครื่องมาแล้ว ก็ให้ดูจากตัวที่มันวางจากที่อู่ครับ หรือว่าเวลาคุณไปซื้อกับใครนะครับ ข้างนอก เราไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นเต็นท์หรือเปล่านะครับ ให้ถามเลยว่ารถคันนี้วางเครื่องที่ไหน นะครับ เพราะว่า ปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมเคยเจออยู่บ่อยๆนะครับ G1 ที่มันไม่จบเพราะว่า เวลาวางเครื่องมานะครับ ไม่เคยวายสายนะครับ หรือว่าเดินสายครบเลย แล้วมันทำให้เกิดปัญหาครับ ลองตัดสินใจกันดูครับ แต่ถ้าสำหรับผมด้วยงบประมาณขนาดนี้ ผมเลือกครับ